ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีครับผม พบกับผมเช่นเคยครับหนึ่งพาหากินครับ วันนี้กระแดดก็ไม่ค่อยร้อนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะ หาผึ่งครับเช่นเคยครับนี่ครับ เห็นไหมเนาะเฮ้ย วันนี้มาหาผึ่ง พามาหาผึ่งวันนี้วันเสาร์หยุดไม่ได้ขายของวันนี้ก่อน พาเพื่อนๆมาหาผึ่งครับนี่ครับไปตามนี่แหละครับนี่ครับเป็นทางครับนี่ เห็นไหมเนาะนี่เนาะนี่ครับนี่ เป็นทางไปงี้แหละนี่ ไม่รู้จะ มี รังไม่มีรังก็ไม่รู้เนาะออกมาหาเนาะ ขอโทษขออภัยที เนาะอันนี้ มาคนเดียวเนาะถ่ายคนเดียวดา วันนี้ไปครับนี่ครับออกไปนี่แหละครับนี่ นี่ครับมาแล้วครับ รังอ่อนๆที่สวยเลยนี่ครับ หัวหน้าแม่ปิดตาเลยเกีย สวยๆแล้วรังขาวจั๊วะเลยเกีย รังอ่อนๆครับมาแล้วครับ นี่ครับผมหมานครับหมาน หลังที่สวยเลย นี่ครับ เช่นเคยครับผม อย่าลืมครับผม นี่ครับครบครับ นี่ครับดับเลยครับนี่ อันตรายครับตรงนี้ครับ นี่ดับเลยครับ ต้องบอกกัน บอกกันทุกคลิปครับ อันตรายครับ นี่ ดับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับรังที่สวยเลย รังที่สวยอ่อนๆเลยครับนี่ครับ นี่ครับออกหาผึ่ง วันนี้ มาแล้วครับรังแรกก็หมานแล้วครับ ไปกันต่อครับผม ไปกันต่อครับไปกันเรื่อยๆครับ นี่ครับสวนหลังบ้านเลยครับนี่ครับ เขาไถมันพอดีโอเค ไปกันครับ โอ้โหใช่ไหม โอ้โหใช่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 อยู่ต่ำเลย แม่นะ อยู่ต่ำเลย โอ้โหนี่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  นี่นะ นี่อยู่ต่ำๆเลย อืมขออนุญาตแป๊บนึงครับผม โอ้ หลังนี่ได้ถ่ายให้ดูอยู่เด้อ เพื่อนๆนี่ครับ ขอโทษขออภัยทีเด้อ ใช้กล้องถ่ายเหมือนเดิมครับผม ครับต่ำๆเลยครับ ขออนุญาตแป๊บครับอย่าประมาทครับผมเนาะ อย่าประมาทครับ คิดหนักอะไรกันเอ๊ะ อย่าประมาทครับอย่าประมาท นี่ครับ อย่าประมาทครับ อย่าประมาทครับ อะไรก็ช่างแหละครับอย่าประมาทครับ ขอแล้วกันนะครับ ดูต้นข่อยพอดีเลยแก นี่ครับ อยู่ตะกิ่งข่อยพอดีเลยครับ อยู่ตะคอนอย่างน้อยเลย นี่ ครับ นะครับนี่ครับ ไปไปย้ายบนไม้ขอแล้วกัน หัวน้ำสวยอยู่ครับนี่ครับ หัวน้ำสวยครับ อย่างผมต้องคนเยอะไปก่อนแล้วครับ นี่ครับ อย่าประมาทครับ อันตราย ครบทุกวันเนี่ย เย้ นี่ครับผม อ่านแล้ว นี่ครับ สำหรับผมต้องคนเยอะก่อนครับไม่ประมาทครับ นี่ เหมือนเช่นเคยครับ ครบดับเลยครับ นี่เนาะครับเนาะ เราได้มาแล้วครับ นี่ ครบดับเลยครับ นี่ครับ ฝังดินเลย นี่ นี่ครับ ครบเลยครับอันตรายครับ ฝากบอกกันครับทุกคลิปครับ หลังสวยครับนี่ครับ หัวน้ำก็โอเคอยู่ครับนี่ครับหัวน้ำ นี่ครับผม หมานครับ ไปครับไปกันต่อครับ เดี๋ยวไปหาดูต้นมะม่วงตรงนี้ ไปเลยครับนี่ครับนี่ต้นมะม่วงนี่เลยครับ หากิน ตามฤดูครับต้องมาตีรังให้เขาแตกก่อนครับ ไปเรื่อยๆครับ ดูครับจะมีไหม ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงครับ เป็นเรื่องนี่นาคือนาจะมีอยู่นะ เรื่องอย่างนี้เลย ไปครับไม่มีครับ ไปกันเรื่อยๆครับเดี๋ยวเจอแล้วถ่ายดูครับผม ไปนะครับที่พุ่มที่เราเอาเมื่อกี้นี่ครับ ไปกันต่อเลยครับผมไปเรื่อยๆหลังนี้เดินมาอยู่ต่ำๆเลยครับนี่ครับ หลังมันเริ่มเลยครับนี่ครับ เห็นไหมน้องนี่เนาะ นี่ครับหลังมันเริ่มเลยครับ อ่าครับหลังนี้น่าจะได้ถ่ายเพื่อนได้ดูนะ อ่าครับ เอาเลยครับ ขออนุญาตจุดครบแป๊บนึงครับ ไปเร็วเลยครับ นี่ครับ นี่ครับอยู่ใต้ ต้น กากองครับไม่รู้ว่าหัวหน้าจะดีไหม โอ้ยหัวหน้าปี๊ดเลยครับกำลัง นี่ครับ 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 อย่าแป๊บนึงครับโอ้ครับจีล่างหน่อยดินี่ อืม เอากรรไกรแป๊บนึงครับผม เอ๊ะหัวน้ำ เออครับ อยากเห็นกันเนาะ นี่ครับนี่กำลังจะล่าง เฮ้ อืมครับ นี่ครับหลังต่ำๆเลยครับหัวน้ำเออ ปิดทุกตาเลยครับนี่ครับดูกันใกล้ๆเลยครับนี่ เอออยู่ตรงกิ่งสะเดาฮักซะด้วยนี่ อืม นี่ครับ ไปครับผมเดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึงครับ ครับขออนุญาตครับตั้งกล้องแป๊บนึงครับ เห็นไหมเนาะ นี่ครับ นี่ครับ เฮ้ เห็นไหมเนาะคือ นี่ครับ สวยเลยครับนี่ครับ เ อยู่ตะกิ่งสะเดาตายครับ ถึงจะทำท่าจะล่างนะต้องหัวน้ำ สุดยอดเลยครับอันนี้ นี่ครับ ไปครับไป หัวแล้วกันครับไปทำรังใหม่ครับ นี่ครับ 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 อย่าประมาทครับ อากาศวันนี้ เมื่อคืนนี้ฝนตกดักเลย ผึ้งก็ยังไม่เมาดีอะไรเนาะ ต้องระมัดระวังครับ นี่ครับ เอ้ยตัวอ่อนตัวหัวน้ำคือหัวน้ำไม่รู้หัวใจเลยครับ นี่ครับ หัวน้ำสวยๆเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมนอนหมานครับ อย่าลืมครับผมนี่ครับครบดับเลยครับอันตรายครับ อืม ขอไปใช้ต่อครับนี่ครับดับแล้วครับเดินมาก็มาเจอเลยครับ นี่ครับหนึ่งลังครับ จะนำครบไปหนึ่งครับผมก็ลงเม็ดจริงเลย แค่นี้พอครับ ฝนลงเม็ดเลยที่ โอ้แล้วนี่ครับลัง เดินมาเห็นแม่มันเห็นกบพอดี เป็นไงเลยเด้อเอาผึ้งตอนฝนลงเม็ดนี่ หมานครับวันนี้ครับนี่ครับหมานแล้วคือเอ้ยเอ้ยได้จากหลังนะครับมาดูกันครับ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดหลังครับนี่ครับ เอาสดๆเลยครับนี่ใบไม้ยังก็เขียวอยู่เลยนี่ครับผม นี่ครับหมานครับวันนี้ครับ หาผึ่งเนาะผึ่งมิมเนาะ นี่ครับหลังสวยหัวน้ำเต็มเปี้ยเลยกี่เอ้นี่ มองทุกหลังเลยนี่หลังนี่อยู่ ต่ำๆเลยอยู่ใต้ต้นมัน นี่ครับผมหมานครับนี่ครับ ไอ้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมพันหนึ่งพาหากินครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม ฝากกดแชร์ด้วยครับผมถ้าชอบคลิปนี้ครับผม